สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพารานะคะโปรเจกต์นะคะก็คือชะลอผลผลิตยางพาราออกสู่ตลาดทุ่ม800ล้านบาทนะคะมาตรการการพยุงราคายางพาราค่ะเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะสำหรับการพยุงราคาของยางพารานั่นสำหรับสถานการณ์ราคายางในปัจจุบันนะคะยังมีความผันผวนอยู่บวกกับฤดูกาลที่ขณะที่พื้นที่ภาคใต้เริ่มมีฝนตกนะคะดังนั้นการรวบรวมยางไว้จำหน่ายในช่วงที่ผลผลิตขาดตลาดจะช่วยให้ราคายางปรับตัวสูงขึ้นนั่นซึ่งทางด้านนายสุทัศน์นะคะรักษาการแทนผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยก็ได้มีการเปิดเผยว่าปัจจุบันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเร่งดำเนินโครงการชะลอยางค่ะโดยคณะกรรมการกยท.ได้อนุมัติงบประมาณโครงการชะลอยางเป็นจำนวนเงิน800ล้านบาทนะคะโดยจัดสรรเงินให้กยท.ทั้ง7เขตและก็มอบหมายให้กยท.ทุกพื้นที่ทั่วประเทศเร่งนะคะดำเนินการขับเคลื่อนโครงการชะลอยางค่ะซึ่งก็ชะลอยางอย่างเต็มรูปแบบนะคะทั้งน้ำยางสดยางก้อนถ้วยและยางแผ่นรมควันค่ะโดยมีการวิเคราะห์และก็วัดผลแล้วว่าการดำเนินงานโครงการชะลอยางในปีงบประมาณ
เองค่ะ เองค่ะ
2567 นี้นะคะสามารถช่วยให้ราคายางปรับตัวสูงขึ้นได้จริงเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะได้ผลตอบแทนนะคะเพิ่มมากขึ้นโดยเฉลี่ย 6.10 บาทนะคะก็คือ6บาท10สตางค์ต่อกิโลกรัมก็คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า200ล้านบาทนั่นเองค่ะขณะนี้นะคะได้หารือร่วมกับผู้บริหารกยท.ระดับเขตและก็ระดับจังหวัดทุกพื้นที่ให้เร่งเตรียมความพร้อมและก็สร้างความเข้าใจกับสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางในการเข้าร่วมโครงการชะลอยางค่ะตลอดจนสำรวจความพร้อมนะคะของเครื่องมือที่ใช้ในโครงการเพื่อที่จะยืดอายุและก็รักษาคุณภาพผลผลิตยางในโครงการได้แก่ลานรวบรวมนะคะและก็โกดังจัดเก็บยางก้อนถ้วยที่เข้าร่วมโครงการห้องควบคุมอุณหภูมิห้องควบคุมความชื้นเพื่อที่จะรักษาคุณภาพยางแผ่นรมควันในโครงการชะลอยางนะคะตลอดจนความพร้อมของโรงงานแปรรูปของสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางที่กยท.สนับสนุนเงินอุดหนุนเพื่อรวบรวมผลผลิตยางนั่นเองค่ะโดยจะเข้ามารับผลผลิตยางจากสถาบันเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการชะลอยางนะคะในครั้งนี้และก็รอการจำหน่ายในช่วงที่ราคายางมีความเหมาะสมและเกษตรกรชาวสวนยางพอใจทั้งนี้หากมีเกษตรกรให้ความสนใจนำผลผลิตยางเข้าร่วมโครงการดังกล่าวมากขึ้นจำเป็นนะคะจะต้องขยายวงเงินในการดำเนินโครงการกยท.จะนำเรื่องนะคะเข้าที่ประชุมการยางแห่งประเทศไทยนะคะเพื่อขอความเห็นชอบต่อไปค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะจะช่วยชะลอปริมาณผลผลิตยางออกสู่ตลาดลดความผันผวนของราคายางและก็สามารถช่วยให้เกษตรกร
ค่ะ
ชาวสวนยางสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางมีสภาพคล่องทางการเงินด้วย ในระหว่างรอขายผลผลิตในช่วงที่ราคายางมีความเหมาะสม และเป็นราคาที่เกษตรกรพึงพอใจ ซึ่งนอกจากนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
กยท.เปิดห้องแสดงสินค้าจำหน่าย สินค้าผลิตภัณฑ์ของสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง ของสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง ซึ่งเป็นไปตามพรบการยางแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2558 ในการสนับสนุนเกษตรกรชาวสวนยาง สถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง การแปรรูป การอุตสาหกรรม การตลาด การประกอบธุรกิจตลอดจนการส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมยาง โดยพื้นที่เป้าหมายเบื้องต้นนะคะ ในการกำหนดจุดแสดงและสินค้าและจำหน่ายสินค้าอยู่ในพื้นที่กยท.จังหวัดจันทบุรี และก็กยท.สาขาทุ่งสงนั่นเองค่ะ